รายละเอียดปรากฏตามสำเนามรณบัตรที่อ้างส่งศาลใช่ไหมคะ ขณะมีชีวิตอยู่มีทรัพย์สินอะไรบ้างคะ
ก็มีบ้าน
พิพิธภัณฑ์
มีโฉนดที่ดินบ่
ที่ดิน
มีที่ดินบ่
จ้ะที่ดินบ้าน บ้านและที่ดิน
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
วัดสระแก้ว
ตำบลอะไรครับเอ่อ
บ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
รายละเอียดปรากฏตามโฉนดที่ดินที่อ้างมาส่งศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อเจ้ามรดกตายแล้ว พยานกับทายาทได้ไปยื่นคำร้องที่ไหนไว้ไหมคะ
ได้ไป
ได้ไปยื่นคำร้อง
ที่ดิน
ที่ดิน
สาขาบ้านฝาง
ที่ดินสาขาบ้านฝาง
เจ้าพนักงานที่ดินแจ้งเหตุขัดข้องอย่างไรบ้างคะ
เขาจัดการให้บ่ จะไปที่ดินเขาจัดการบ่เขาแจ้งเหตุก็ของว่างเลย
บอ เขา แจ้งเหตุให้มาฟ้อง
ให้มายื่นต่อศาลก่อน
ให้มายื่นต่อศาล
เพื่อจัดการมรดกซะก่อนถึงจะทำให้
ให้มายื่นต่อศาลก่อนเพื่อจัดการมรดกให้
อ่า
พยานได้ตั้งผู้ใดเป็นผู้จัดการมรดกไหมคะ หรือทำพินัยกรรมไว้ไหม
ไปก่อน
เจ้าผู้ตายได้ตั้งผู้ใดเป็นผู้พินัยกรรมบ่
ไม่ บทไม่ได้ตั้งค่ะ
อ่าจัดการมรดกก็บ่ได้จัดการไว้อืม
จ้ะ
แล้วเจ้าได้รับคนเยี่ยมจากทายาทบ่มาหลอกครั้งนี้
ได้ยินยอม
อืม
ค่ะ พยานเป็นบุคคลวิกลจริต เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ หรือศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายไหมคะ
ไผ
เจ้าแหละ
ไม่
เจ้าเป็น
ไม่ค่ะ
ไม่ตอบว่าไม่
ไม่ ค่ะ ก็
เมื่อศาล ตั้งเจ้าเป็นผู้การให้น้องเขาถาม
เมื่อศาลได้ตั้งพยานเป็นผู้จัดการมรดกแล้วจะดำเนินการ อย่างไรคะกับทรัพย์มรดกคะ
จะโอนเป็นชื่อพี่ชาย มันบอกตอนนี้
ต้องแบ่งปันให้แก่ทายาท
โอ้แบ่งปันให้แก่ทายาท
สกอน <laughs> เจ้าสี่เฮ็ดอย่างไรก็ยัง มันเป็นขั้นตอนต่อไปขอบอกกล่าวรวมน้ำ เจ้า
จำได้ปะคะ
ต้องบอกว่าแบ่งปันให้ทายาทเอาทั่วดีก็ได้อืม
ทวนอีกบ่ ทวนอีกตัว ผมจำไว้แล้วหลายข้อปานนี้เนาะเออ
หลายข้อ
เอาคาชาสีเอินมาบอกกันก่อน
ตอบเฮ็ด อาจจะบ่รู้แล้วเนาะเอาไหม
สิฮอดเวลา
จำมันมันอันนี้ก็จำมันตายอะค่ะ
เอาไหม
ยี่สิบ
เขาก็จดไปนี่ วันที่ไม่เห็นถูกนะเดี๋ยวมาประกาศวันที่ วันที่อะไรก่อนสิบเอ็ดเส
สิบเอ็ดกันยาค่ะสิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กยพศสองห้า
หกสามค่ะ
หกสาม เห็นบอกสิบเอ็ดกยสองห้าหกสามเจ็ดปี หกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
สี่ปี
สี่ปี ไม่เอาเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ
ทวนค่ะ
ทวน
พยานเป็นบุตรของใครกับใครคะ
เอ่อพ่อดิ่งนางนาคสอนอ้น
บิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันหรือไม่คะ
จดค่ะ
มีบุตรด้วยกันกี่คน
ห้าคนค่ะ
ใครบ้างคะ
ฉลาดฉลาดสอนอ้นเฉลาสอนอ้นสวรักษ์สอนอ้นฉลามทองสอนอ้นสุภพิชาสอนอ้น
รายละเอียดปรากฏตามรายการจดทะเบียนสมรส บัญชีเครือญาติ สำเนาทะเบียนบ้านที่อ้างส่งศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนชื่อพ่อแม่ค่ะ นาง หนูบ่ได้จดไว้ ชื่อว่าหยังวะ พ่อกับแม่
พ่อไม่จะเชื่อไง
พ่อดิ่งสอนอ้น
โอ้อันนั้น
เพิ่นตาย
ดิ่ง
แมนพ่อผู้ตาย
พ่อพ่อของหนูนี่มันบ่
บอกพ่อผู้ตายไหม
ไอ้เด้พ่อของผู้ตายกันนี่อิหยังนะนางเพลงพ่อนายพรหมติ
นี่
นี่นี่นี่
ส่วนนางเพ็งกับนายพรหมมีชีวิตอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเสียชีวิตทั้งสองพ่อกับแม่ผู้ตายตายไปแล้ว
เจ้ามรดกตายเมื่อไหร่คะ
นางเพลง วันที่สิบเอ็ดกันยาสองห้าสองสองห้าหกสาม
สาเหตุการตายค่ะ
ไตวายเรื้อรัง
ขณะถึงแก่ความตายอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านแต่ว่า
บ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่เอ่อ
อยู่ที่บ้าน
หกสิบสองทับหนึ่ง
บอกแค่นี้บ่ค่ะ บ่เอาตำบลบ่หยังบ่คะ
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
มอบเหมือนเลยเพราะคอนเทนต์ยามก้อนน้ำเพียงว่าง
รายละเอียดปรากฏตามสำเนามรณบัตรที่อ้างส่งศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขณะมีชีวิตอยู่มีทรัพย์สินอะไรบ้างคะ
บ้านและที่ดินค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหน
บ้านสักแก้วอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
รายละเอียดปรากฏตามโฉนดที่ดินที่อ้างส่งศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อเจ้ามรดกตายแล้ว พยานกับทายาทได้ไปยื่นคำร้องที่ไหนไว้บ้างคะ
อำเภอบ้านฝาง
ที่ดินอำเภอ
ที่ดินอำเภอบ้านฝาง
บ้านฝาง
เจ้าพนักงานที่ดิน
เขา เขาทำให้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะให้มายื่นคำร้องขอที่ศาล
ค่อยมายื่นคำร้องขอจากการพูดดกก่อนมรดกก่อนใช่ไหม
ขอให้มายื่นคำขอร้องจาก
จากศาล
จากศาล
เพื่อจัดการมรดกซะก่อน
ผู้จัดการมรดก
ในการยื่นคำร้องครั้งนี้เนี่ยทายาททุกคนรู้เห็นยอมไหม
ยินยอมยินยอมค่ะ
ยินยอม
เนี่ยลงมากันอันนี้ละโอเค
พยานได้ตั้งผู้ใดเป็นผู้จัดการมรดกไหมคะ
ไม่ได้ตั้ง
ทำมีพินัยกรรมไหมไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
อ่า
พยานเป็นบุคคลวิกลจริต เป็นบุคคลไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ หรือศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายไหมคะ
ไม่
เอ่อเมื่อศาลตั้งพยานให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้ว จะดำเนินการอย่างไรกับทรัพย์มรดกคะ
แบ่งปันกันกับเครือญาติค่ะ
ทายาททายาท
แบ่งปันให้เจตญาติคือ
เท่า
น้องที่เมื่อฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสาร แมนบอสารคามบ่
แม่นค่ะ
ชื่ออะไรขอแนะนำตัว
ชื่อ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสลินทิพย์ชำนาญพลค่ะ
อยู่ชั้นไหนปีไหน
อยู่ชั้นปีที่สาม
เรียนคณะอะไร
คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
น้องซักซ้อมพยานก่อนจะขึ้นศาลสิบหกสามศูนย์นะครับเพราะว่าทุกคดี ถ้าสำนักงานทนายทักษิณได้ ช่วยเหลือหรือให้การทำคดีเนี่ยจะซักซ้อมก่อนขึ้นศาลเพื่อที่จะให้ทราบข้อเท็จจริงที่จะไปเบิกความว่าจะไปไต่สวนจะศาลว่าอย่างไง แล้วก็ ให้ ทุกคนได้คุ้นเคยกับสถานที่ ไม่ว่าจะเป็น คดีใหญ่คดีเล็กจะต้องทำให้คุ้นเคยก่อน ถ้าไปเจอศาลแล้วก็ตื่นเต้นไม่สามารถเบิกความต่อศาลตามความจริงได้ครับขอบคุณครับ